อ้าวสวัสดีนะครับนะ ก็ถือโอกาสสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ มาคุยกันเรื่องสภาวะเศรษฐกิจ พื้นบ้านนะครับ ทั่วโลก แล้วก็ ทุกระดับ นะครับตอนนี้ สภาวะเศรษฐกิจ ตกต่ำนะครับนะ ทั่วโลกนะครับเกิดเป็นทั่วโลกปัญหา ทางด้านการเงินปัญหาด้าน การผลิต การบริโภคนะครับ กระทบ กับทุกชนชั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชนชั้นระดับสูงระดับกลางและระดับหลักอย่าง สภาวะเงินตึงเงินฝืดนะนะ <laughs> ผลผลิตตกต่ำ ไม่พอนะครับราคา ภัยธรรมชาตินะ ภัยธรรมชาติไม่ว่าจะเป็น อุทกภัยวาตภัย โรค ระบาดต่างๆนะ อัคคีภัยพวกนี้ เกิดขึ้นทุกหย่อมย่านะทำให้มนุษย์เราเนี่ย ต้องดิ้นรนนะต้องปรับปรุง แล้วก็ในระดับ สูงนะ พยายามที่จะคิดค้นที่จะไปจากโลกนี้ก็มีนะครับ ค้นหาแหล่งที่อยู่ใหม่ไม่ใช่แหล่งที่อยู่ในโลกใบนี้นะ ไปสู่ดาวดวงอื่นนะครับ มนุษย์เราเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับนะ ตอนนี้ หาแหล่งที่มันอุดมสมบูรณ์กว่าโลกใบนี้ ในระดับสูง ในระดับ ถัดๆกันมาก็ต้องดิ้นรนนะครับนะ สาะแสวงหาอพยพพื้นถิ่นกันนะนะ สำหรับประเทศไทยเราเนี่ยก็ ไม่เบานะครับผลกระทบ จากเศรษฐกิจ ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองนะครับ ใช่ไหมครับ การเมืองบ้านเราเนี่ยวุ่นวายมาหลายปีแล้วนะครับนะ วุ่นวายมาสิบกว่าปีแล้วนะ จาก รัฐบาลประชาธิปไตย ความคิดต่างเห็นต่างกันเปลี่ยนแปลงกันโอ เป็นยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงกันอย่างรุนแรงด้วยนะครับของไทยมีการเดินกระบวนขับไล่กันนะ ผู้นำต้อง ละหกละเหินไปอยู่ต่างประเทศกันนะ ก็หลายรัฐบาลนะครับนะ แล้วก็ มีการปฏิวัติรัฐประหารขึ้นนะ ก็ รัฐบาลก็อยู่มาสิบกว่าปีนะ สิบสองปีอ่ะนะสิบสามปีอ่ะ เนี่ยธรรมดานะ เนี่ยอยู่ไม่อยู่ไม่นาน <laughs> สิบสอง สิบสาม ปีรัฐบาล รัฐบาลสวัสดีนะครับท่านที่เข้ามาใน Facebook นะครับนะ ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับนะ ที่ รัฐบาลเผด็จการอยู่มาสี่ปีแล้วก็มาคลายอำนาจออกอีกแปดปีนะก็เป็นสิบสองปี สิบสามปีแล้วนะ กว่าจะได้รัฐบาลใหม่แล้วก็ ปีนี้ เป็นรัฐบาลประชาธิปไตยที่ นายกรัฐมนตรีเป็น ประชาชน ธรรมดานะนะ ไม่ใช่ข้าราชการทหารข้าราชการเผด็จการนะ ก็ เจอสภาวะปัญหาเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับการเปลี่ยนแปลงต่างๆการที่ การ คอร์รัปชัน การโกงกิน การปฏิบัติงานไม่มีคุณภาพก็เกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะ ส่งผลให้เกิดปัญหา หลายด้านนะครับนะ สร้างหนี้สินให้กับประเทศไทยมายาวนานนะ หลายแสนล้าน <laughs> ใช่ไหม แล้วก็มา มีการ คอร์รัปชันกัน อย่างมากมายเลยนะครับ เห็นไหม อ่า ไอ้สาเหตุ ใหญ่ๆก็เกิดจากการทำงานของรัฐบาลกับข้าราชการประจำ ใช่ไหม ตอนนี้ เกิดปัญหาเรื่องอะไร หมูเถื่อน <laughs> สวัสดีนะครับนะท่านที่เข้ามา ที่ YouTube นะครับนะหมูเถื่อน หมูเถื่อนปัญหาหมูเถื่อน เนื้อสัตว์อ่ะเนื้อสัตว์เถื่อนเอาเนื้อสัตว์เถื่อนไม่ใช่ ไม่ใช่หมูเถื่อนอย่างเดียวนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นวัวเป็นไก่นะ ตอนนี้ปัญหาเยอะนะครับนะ ปัญหาการ เปลี่ยนแปลงต่างๆในสังคมเนี่ย ส่งผลต่อสภาวะเศรษฐกิจ ของชาตินะครับ โดยเฉพาะรากหญ้า ตอนนี้ตลาดผลผลิตการเกษตรเนี่ยตกต่ำลงเยอะนะครับ ข้าวโพดเหลือ กิโลละห้าบาท ใช่ไหม ชาวไร่ก็ลำบากแล้ว วัวควาย ก็ราคาตกต่ำ เนื่องจากอะไร ภาวะ ผลผิด นำเข้าที่ผิดกฎหมายเนี่ยนะ อันใหญ่เลยนะ สาเหตุใหญ่เนี่ยเกิดจากพวกนี้ เกิดจากเจ้าหน้าที่ของรัฐนี่แหละ ความไม่ซื่อตรง ความบกพร่องแล้วก็ผู้นำ ไร้ศักยภาพ บอกเลยนะ ไม่เท่าทันเกมนักธุรกิจ ใช่ไหมเห็นไหม แล้วก็ข้าราชการก็เห็นแก่เงิน ไม่ใช่ข้าราชการผู้น้อยนะ ผู้น้อยมันทำไม่ได้ถ้าผู้ใหญ่ไม่ทำ เห็นไหมที่บอกว่าระดับรัฐมนตรีระดับนั้น ตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วมา ปีหกสามมา สามหกสี่หกห้าหกหก ก็ มาถึงปีหกหกนี่หนักขึ้นมาอีกนะ เพราะรัฐบาลก็ยังอ่านทางไม่ถูกเหมือนกันนะ ปัญหาค่าครองชีพเพิ่มขึ้น <laughs> ใช่ไหมค่าไฟขึ้นอีกแล้วค่าไฟจะขึ้นอีกแล้วนะ นี่ ชาวบ้านผู้ยาก ผู้ที่เดือดร้อนคือประชาชนรากหญ้า เพราะอะไร เพราะรายได้ไม่เพียงพอนะมา ก็ต้องดิ้นรนกันไปอันนี้อันนี้ต้องเข้าใจนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องอดทนอดออมนะ <laughs> นะผมเห็นไหมหมูเถื่อน แล้วปัญหาอีกอันนี้ก็คือเนี่ยที่เห็นนะ รัฐบาลเนี่ย จะให้โฉนดที่ดินสปกกับ เกษตรกร ในวันที่สิบห้าเนี่ยนะสิบห้าธันวาเนี่ย แต่จะเป็นยังไงไม่รู้นะครับนะ ก็คอยดูนะครับ เพราะฉะนั้น ปัญหาต่างๆมันประดังประเดเข้ามาในประเทศของเรานะ ปัญหาความอดอยากความ อืมผลผิดราคาตกต่ำแต่เศรษฐแต่ค่าครองชีพสูงขึ้น รัฐบาลก็ จะเพิ่มรายได้ให้ แรงงานนะ เพิ่มค่าแรง ปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการ นี่เอานะครับนะ ส่วนเงินดิจิตอลก็หายเงียบไปนะครับนะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งตื่นเต้น <laughs> หรือซีเรียสนะครับ เงินหนึ่งหมื่นบาท ผมก็ผมก็รออยู่เหมือนกันเนี่ย เราอยากได้เหมือนกัน ก็เหมือนกันนะครับนะ เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยเงินทองของปัจจัยนะ สิ่งที่จะแก้ไขได้ก็คือต้องดูตนนะครับ จะแก้ไขภาวะความเป็นอยู่เศรษฐกิจตกต่ำต้องต้องดูที่ตัวเรานะต้องประหยัดอดออมนะ แล้วก็ขยันขันแข็ง และอีกอันที่สำคัญคือต้องระวัง การรักษาสุขภาพนะ สุขภาพร่างกายของเราเนี่ยต้องแข็งแรงนะครับ ให้ต้านทานต่อโรคนะ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนี่เขาบอกว่า จะยากดีมีจนเนี่ยถ้าเรา <laughs> ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็มีแรงที่จะทำงานนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าเรา ไม่มีแรงขึ้นมาเนี่ยมันโอ้โหนะ เจ็บไข้ได้ป่วยปัญหาเยอะนะนะเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องเกษตรกรนะ แล้วก็ ประชาชนรากหญ้านะนะ เอฟ ซี ก็ ที่ผมเข้ามาพบ เข้ามาไลฟ์สดก็เพื่อมันอยากจะพูดคุยนะนะ สิ่งที่เคยเจอเคยพบมา ตอนนี้ ปัญหาเนี่ย ที่รัฐบาลนั้นเจอเนี่ยคือปัญหา ของหมูเถื่อนนะนะ สัตว์การนำเข้าของผิดพันธุ์ทางด้านการเกษตรผิดพันธุ์ทางด้านการเกษตรผิดกฎหมาย การลักลอบเข้ามา ก็ กระทรวงเกษตร แล้วก็ศุลกากรนะต้องรับผิดชอบ เข้ามา สำแดงสำแดงเท็จสำแดงเท็จเขาเรียกผมพูด สำนวนกฎหมายสำแดงเท็จ จากหัวปลาแซลมอนกลายเป็นเนื้อหมู เนื้อวัวเนื้อควายไป น่องไก่ตีนไก่ ก็ส่งผลกระทบต่อ ผลผลิตรากหญ้านะ ตลาดรากหญ้า สมมติในราคาหมูราคาวัวราคาควายก็ตกลงนะ ใช่ไหม มันส่งผลนะ ส่งผลกระทบ ค่าน้ำมัน ค่าน้ำมัน ผมยังแปลกใจนะประเทศไทยค่าน้ำมันเราน้ำมันเราก็ขุดได้นะ เราขุดได้ แล้วก็กลั่นได้อีกด้วยนะ กลั่นมา ตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กแล้วน้ำมันในเมืองไทยกลั่นได้นะ มีบ่อน้ำมันอยู่ทางเหนืออยู่บ่อหนึ่งบ่อน้ำมันฝางนะเมื่อก่อนมันเขาปิดเขาผลิตน้ำมันอยู่แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ติดตามน้ำนะที่ว่าให้ฟังในยุคที่ผมเป็นเด็กๆเพิ่งจะใส่กางเกงเป็นนะนะ เรียนอยู่ชั้นป ห้า ป หกเนี่ย ก็มี บ่อน้ำมันไทยนี่ก็กันเองได้นะบ่อน้ำมันฝางทางเหนือนะ เขามีค่ายมวยด้วยนะเมื่อก่อนเนี่ยผมชอบดูมวยเป็นเด็ก ลูกบ่อน้ำมันฝาง <laughs> เนี่ยนะ แล้วก็ตอนนี้ของเราก็ผิดได้นะ แต่ไปอ้างอิงราคาของสิงคโปร์เขานั่นนะใช่ไหม เราน้ำมันก็แพง ก็ การปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยเขาบอกว่าเอาเปรียบประชาชนนะ รัฐบาลฝากรัฐบาลด้วยนะ เรื่องนี้ ทำยังไงอ่ะ ก็เคยมีนักการเมืองนักอนุรักษ์ต่างๆเนี่ยต้องการที่จะเอาการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยมาเป็นของประชาชนนะ ไม่เป็นของ อะไรนายทุนที่ทำกันอยู่ทุกวันนี้นะ แต่ก็ไม่สำเร็จนะ อ่า น้ำมันบ้านเราไม่ใช่ไม่มีนะขุดได้นะ แก๊สก็ขุดได้ แต่การบริหารจัดการไม่ดีครับผมบอกให้นายทุนครอบงำนะครับ เช่นเดียวกับ แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินของเจ้าสัวไปซะแล้วนะครับ เห็นไหม <coughs> เพราะข้าราชการไทยเนี่ย โดยเฉพาะกระทรวงเกษตรเนี่ย เอื้อประโยชน์ให้กับเจ้าสัวนะ อันนี้เรื่องจริงนะครับนะ ผมพูดเรื่องจริงเลยว่า กระทรวงเกษตรเนี่ยนะครับนะ เกือบทุกกระทรวงกรมกองนะครับนะ เอื้อประโยชน์ให้กับเจ้าสัวนะ แล้วก็ พวกข้าราชการที่เป็นใหญ่เป็นโตก็มักจะ เลียพวกข้าราชการเลียพวกเหล่านี้นะ เป็นเบี้ยล่างของ พวกเจ้าสัวนะ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะนะ แม้แต่ในกรมของผมเนี่ยที่ผมสังกัดอยู่เนี่ยนะ เพราะข้าราชการเนี่ยทำอาชีพ ทำธุรกิจไม่เป็นนะ ผมอยากจะพูดเรื่องนี้นะ สิ่งใดที่ทำเป็นธุรกิจมีการซื้อขายนะ ข้าราชการไม่ควรทำ ไม่ควรให้สังกัดอยู่ในหน่วยงานของราชการ นะ ต้องให้เป็นมหาชนนะ อย่างการบินไทยพวกนี้เขาเป็นมหาชนไปแล้วเขาเป็นรัฐวิสาหกิจไปแล้วใช่ไหมนะ อย่างของกระทรวงเกษตรก็เช่นกันนะ อันนี้ผมพูด เพิ่มเติมไปอีกนิดนึงนะ หน่วยงานใดที่เป็นหน่วยผลิตแล้วก็จำหน่ายด้วยเนี่ย ควรจะเป็นมหาชน หรือเป็น รัฐวิสาหกิจไปนะ ยกตัวอย่างเช่นศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว ผมยกตัวอย่างให้เลยนะศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวยี่สิบกว่าศูนย์ของในประเทศไทยเนี่ยนะตั้งมาสิบกว่าปีนะ ควรจะแปลงเปลี่ยนแปลงนะนะ ถ้ายังให้เป็น ส่วนราชการอยู่นะอยู่ในกรม อยู่ในกรมการข้าวอยู่เนี่ย ต่อไปมันจะล้าสมัยนะครับนะ เพราะเงินทุนแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง การปฏิบัติงานนะครับนะการซ่อมบำรุง การพัฒนาเครื่องผลิตมันต้องลงทุนนะครับนะ เพราะวันนี้ใช้ทุนเงินกู้นะครับนะ แล้วต่อมาเนี่ยมัน ถ้าคุณทำเพื่อการช่วยเหลือเนี่ย มันเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ เจ๊งครับเชื่อผมเองนะ กระทรวงกลาโหมเคยมีโรงงานทอผ้าก็เจ๊งใช่ไหม มีโรงงานฝ้าย โรงงานหีบแปรรูปฝ้ายก็เจ๊งนะ เพราะอะไร กระทรวงเกษตรก็เช่นกันนะครับนะ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวเดี๋ยวผมจะพูดนะครับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว ต่อไปเนี่ย จะต้องเจ๊งอีกเหมือนกัน ผมพูดได้เลยเต็มปากเลยนะ เพราะว่า เขาทำตามตามนโยบายของรัฐบาล เขาไม่ได้ทำเป็นทางเศรษฐกิจนะ มันมีการซื้อขายผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมทำเป็นอุตสาหกรรมนะ มันเป็นอุตสาหกรรมแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงตัวนี้ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยถ้าไม่เปลี่ยนแปลงไปเป็นมหาชนหรือรัฐวิสาหกิจ ผมเอาอีกไม่เกินสิบปีเจ๊งแน่ เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆก็ชำรุดทรุดโทรมไปสิบปีนะครับนะ ข้าราชการที่เข้ามาทำงานก็ ไม่มีคุณภาพนะนะผมบอกว่ามันต้องมีคุณภาพ สู้เอกชนเขาไม่ได้ ก็คุณ ทำขายแต่คุณมีกำหนดการขายคุณไม่ได้ขายตลอดปีอันนั้นขายก็มีจำนวนจำกัดซึ่งแรงงานการผลิตของคุณสามารถทำได้เยอะ ความต้องการของเมล็ดพันธุ์ไม่ต่ำกว่าพัน สิบล้าน เขาเรียกว่าเจ็ดหมื่นแปดหมื่นตันนะต่อปี เมล็ดพันธุ์ข้าว แต่คุณผลิตได้ไม่ถึงนะ เพราะฉะนั้นคุณจะมาผลิตอยู่แค่หกชั่วโมงเนี่ย แล้วก็ขายเฉพาะฤดู พอขายหมดก็ต้องหยุด การค้าขายมันทำไม่ได้นะ เอาผมฝากไว้นะ นี่กระทรวงเกษตรต้องแก้ไขตรงนี้นะ ต้องแก้ไข แล้วก็หน่วยงานกระทรวงเกษตรนี่ เป็นหน่วยงานใหญ่นะที่มีรายได้ที่มีค่าใช้จ่ายในการบริหารสูงนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณภาพ ไม่ดีก็เหมือนทุกวันนี้ใช่ไหมหมูเถื่อนปลาเถื่อน ผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์เถื่อน <laughs> ผลิตภัณฑ์การเกษตรเถื่อนเข้าเข้ามาในประเทศชาติ โดยเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ หน่วยล่างๆนะนะตัวเล็กๆ อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ด้วยคำสั่ง ของ ผู้ใหญ่ ข้าราชการผู้ใหญ่นักการเมืองผู้ใหญ่นะ คือตัวสำคัญนั้น คุณจะมาปฏิเสธได้ว่า นักการเมืองไม่เข้ามาเกี่ยวข้องคุณจะ เอาผิดเฉพาะข้าราชการมันไม่ได้ครับ ต้องเอาผิดนักการเมืองนายทุนด้วยเจ้าสัวใหญ่ๆที่ทำนะ ก็ ฝากพี่น้องเลยนะครับนะ เดี๋ยวจะหาว่าผมบ่นนะหรือผมเทศไม่ใช่มันเป็นเรื่องจริงนะครับที่ผมพูดนี่คือเรื่องจริง จากประสบการณ์การทำงาน ครับ สำหรับท่านที่คอมเมนต์เข้ามาก็ขอให้คอมเมนต์ อย่างมีเหตุผลนะครับนะและอย่าให้ผิดกฎชุมชนของ YouTube เขานะครับนะ สุภาพหน่อยนะครับ ผมไม่ว่าหรอกครับนะ บางคนผมก็ลบออกไปนะครับเนื่องจากว่ามันไม่เหมาะสมนะครับก็ต้องขออภัยนะครับนะที่ลบออกไปนะครับนะ เพราะว่า คือพูดจาแบบไม่มีเหตุผลนะครับนะทำคุยกันแบบมีเหตุผลเข้าไปแก้ปัญหาไอ้ที่ผมพูดนี่คือพูดให้ฟังแล้วก็ ให้ได้รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วก็ผมยังบางอย่างผมก็แนะนำนะ จะแก้ไขปัญหาอย่างไงเพื่อที่จะให้ สังคมมันดีขึ้น ยกตัวอย่างเช่นสปกเนี่ยนะ ผมก็เคยบอกแนะนำ ทำยังไงจะให้สปกมัน สมบูรณ์แล้วก็ให้ ประโยชน์กับ พี่น้องเกษตรกรและผืนดินของประเทศไทยเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็น ระดับไหนก็ตามนะครับนะก็ช่วยดูแลกันนะครับ อันนี้เป็นความคิด ก็แค่วางฟังไว้นะเป็นความคิดของผม แล้วก็จากประสบการณ์จริงที่สัมผัสอยู่นะครับนะ ก็อย่าเพิ่งไปเชื่อเราไปคิดแล้วก็ติดตามอย่างนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ ก่อนจากกันนะครับนะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องที่ใช้แรงงาน อย่างประเทศอิสราเอลนะครับนะที่ได้รับผลกระทบบาดเจ็บล้มตายเป็นตัวประกันนะครับนะ แล้วก็ขอแสดงความดีใจกับตัวประกันที่ได้รับการปล่อยตัวมาแล้วนะครับ หวังว่าจะต้องเดินกับทางกลับประเทศไทยอย่างปลอดภัยทุกท่านนะครับนะ แล้วขอแสดงความเสียใจกับญาติด้วยนะครับและ ยินดีกับญาติที่ได้ ได้ เห็น ญาติพี่น้องกลับประเทศนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก่อนจากกันอย่าลืมนะครับนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ถือโอกาสลาท่านสวัสดีครับ